นะครับแขกผู้มีเกียรติเพียงหอยเดียแล้ว ลำดับต่อไปนะครับมาเป็นคู่ คุณครูสมชายคุณครูลำดวนคำลาดนะครับเจ้า นะครับสู่ขวัญนะครับผูกแขน ให้คู่บ่าวสาวนะครับเพิ่งมาถึง
น้องปอ เอ๊ะใครหนอ สวัสดีค่ะคุณครู Very happy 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 นะ แค่นี้เขาก็รู้แล้ว
ครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วแม่แม่
นะครับมาให้ใจเย็นนะครับสดใสมาให้นะครับอ่อนแขกหน้าเนา ไม่จากปลอดได้ไหมกับไม่ไหน
สวัสดี 12 ท่านนะครับ
นะครับ
สวัสดีคุณแม่ผาสุกนะครับ
ไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวออนตากล้องนะถ่ายรูปเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับเป็นรูปเป็นรูป
ครับวันนี้เรามีเวลานะครับผม ให้บริการเจ้าภาพ
ไม่อุปปัวนะครับไฟไม่พอนะครับ
ถึงเที่ยงนะครับผม วันนี้ให้บริการถ่ายภาพ สวยงามนะครับผม
เสิร์ฟน้ำนะครับให้กับแขกผู้มีเกียรติสนใจมาให้รวมทั้งนะครับคนต่างพื้นที่คนต่างชาติ
ช้างของเราก็มา ยืนรอแล้วครับผม
เรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติหลังจากที่ผูกแขนแล้วก็นั่ง โต๊ะนะครับรับประทานอาหารกันก่อน
สวัสดี 19 ท่านนะครับ
อาจารย์เตี้ยล้อเจ้า พึกล้อเจ้า อาจจะตั้ง
ตอนนี้ก็
ค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
ใกล้จะเสร็จพิธีแล้วนะครับผม
มองกล้องด้วยนะครับมองกล้องแถวให้
อิบานะในจุดไทยลูกนาเจียงนู่น
สวยงามนะครับ
ไทยแสงเลียวเด้อ ซ้ำๆอยู่
มองกล้องนะครับรูปจะได้สวยๆนะครับมองด้านขวามือนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆนะครับ
บานะ บีเอจุดไทย ครับสวัสดีครับ
ถือว่ามาให้มาร่วมเป็นเกียรตินะครับในการพิธีมงคลสมรสนะครับคู่บ่าวสาวนะครับในวันนี้นะครับ มองด้านขวานะครับเวลาผูกแขนนะครับตากล้องอยู่ด้านขวามือ นะครับ ผูกแขนแล้วก็เรียนเชิญนะครับร่วมรับประทานอาหารนะครับ ดนตรี
สวัสดี 25 ท่านนะครับผม
เตรียมพร้อมนะครับ หลังจากที่เสร็จพิธีทางนี้นะครับก็ได้นะครับเปิดโอกาสนะครับให้กับ ดนตรีนะครับเช็คเสียงรอเลยนะครับ มอง
ด้านขวาด้วย ยินดีต้อนรับ FC นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับผมวันนี้
เข้าเป็นแถวนะครับมองด้านขวามือนะครับมีกล้องนะครับถ่ายรูป ให้กับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ บางทีนะครับมาก็มาร่วมเป็นเกียรติอยากได้ สวยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับถือว่าฉากนี้นะครับ
สวัสดี 23 ท่านนะครับผม
ฉากการแต่งงาน
ในช้างของเราก็ยืนรอให้บริการนะครับ
กาแฟไม้โมงนะครับเย็น นะครับลดเสียงมาแน่ลดเสียงดนตรีออกก่อนนะครับ มองด้านซ้าย
สวัสดีคุณแม่กาญจนานะครับ
ลองเจ้าสาวนะครับพักผ่อนนะครับ ลองเจ้าสาวนะครับลองเจ้าบ่าวนะครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยโยม นะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ไม่ต้องรีบนะครับแถวสวยๆนะครับ
ตอนนี้สองหนุ่มหล่อของเราก็รอ
มีกล้อง
ให้เจ้าภาพมาถ่ายภาพนะครับผม สวัสดีคุณแม่เล็กนะครับ
ที่ระลึกนะครับร่วมเป็นเกียรติ แสดงความยินดี
ถ่ายเบอร์
นะครับในวันนี้นะครับ แม่ชานะครับจาก การแต่งงานหรือว่า
เดี๋ยวเด้อ
คู่บ่าวสาวนะครับ จัดฉากอย่างสวยงาม
ถ่ายภาพได้ครับถ่ายภาพได้ครับผมถ่ายภาพได้เลยครับ
เรานะครับทั้งที่
เนี่ยยืนตรงนี้ครับยืนตรงกลางครับ
นะครับอยากจะจัดงานในโรงแรมหรูๆ แต่ ทางคู่บ่าวสาวและครอบครัวนะครับ ก็เล็งเห็นความสำคัญในชุมชนอยากจัดงานแบบ
สวัสดีคุณหนึ่งครับคุณแม่พาสุขครับผม
เรียนเชิญนะครับเซนทรายนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาเป็นเกียรติ มาเป็นสักขีพยานนะครับในงานพิธีมงคลสมรสนะครับ คุณ
สวัสดีคุณนครนะครับ
เอ็ดดี้ในวันนี้นะครับถือว่านะครับ
ได้
คุณตูศิริวัฒน์ คุณตูนะครับวีรวัฒน์คุณอรทัยศิริมาศนะครับแล้วก็ บึงลูกเขยฝรั่งเป็นคนที่สอง
1 2
ลูกเขยต่างชาตินะครับก็ ไม่ก็จะร่วมเป็นเกียรติแล้วมอบ ไม่ว่าได้
สวัสดีคุณแม่เล็กนะครับคุณนครนะครับผม
ผู้ใหญ่ดังจะอุ้งล่างเองเตะกระจายบอกพัว
ตอนนี้แขกก็นั่งรับประทานอาหารนะครับ
ผู้ใหญ่กิน
ก็น่าจะฟังดนตรีด้วยนะครับผม
ผู้ใหญ่ปุกลัก
คุณสมศักดิ์ครับสวัสดีครับ รอบสองนะครับวันนี้ สวัสดีคุณสมศักดิ์คุณแม่เล็กนะครับ คุณนครคุณหนึ่งคุณแม่ผาสุกนะครับผม คุณแม่กาญจนานะครับ
นี่เขาเป็นแถว
เอาให้เลยครับให้เลยครับผมให้ติปช้างได้เลยครับ เอารางวัลให้ช้างได้นะครับแม่ๆทุกท่านครับผม
นะครับคุณตายนะครับอยากถ่ายรูปนะครับคู่ช้างนะครับ อย่างไรถือว่า ช้างเราจะร่วมงาน
ครับมาถ่ายภาพช้างได้เลยนะครับ
เจ้าแล้ว ถ่ายรูปด้วยเลย
ถ่ายภาพกับช้างได้เลยนะครับ ถ่ายกับช้างก่อน ถ่ายภาพกับช้างได้เลยนะครับ
ตัดสิ้นท่านเป็นไงปักหนีเลย นะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านนะครับหลังจากที่ผูกแขนนะครับคู่บ่าวสาวแล้วนะครับ
ยังไม่มีกล้องนะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผม เอามองกล้องครับมองกล้องครับ 1 2ได้แล้วครับผม ครับมีรางวัลให้ช้างได้นะครับ
ไม่ต้องรีบนะครับ ในทางครอบครัวนะต้อนรับเซมไซมาให้กับนะเต็มที่นะครับ ใจเย็น
เดี๋ยวเจ้าสาวเจ้าบ่าวจะออกมา
แขกนาสนใจมาให้ผูกแขนโยมนะครับต่อไปดึงบึง
พี่มูให้ว่าไปเนี่ยเด้อ ว่าเอาไทยไปเนี่ยละ
ครอบครัว ของคุณครูวีรวัฒน์ศิริมาศนะครับเราผูกแขน
เดี๋ยวเราจะทำไฮไลท์ให้เจ้าภาพเขาตรงนี้นะครับผม
แซงมาให้ ผูกแขนแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับ บางคนบางท่านก็ร่วมรับประทานอาหารนะครับที่โต๊ะนะครับแล้วก็มีนะครับดนตรีนะครับเพื่อ สร้างความบันเทิง ให้กับแขกผู้มีเกียรตินะครับเรียนเชิญนะครับ
การน้องไทยลูกน้องเจียงอยู่เด้อ โอเคมันลองบัตรมันเมื่อกี้
<laughs>
ครับช้างของเราครับผม
ฝรั่ง
ตอนนี้ก็รอทาง คู่บ่าวสาวนะครับ
มีผู้ใหญ่อ40
ครับสวัสดี41ท่านนะครับผม
ก็ผูกแขนแล้วจะพาลูกได้จิ้งยุ่งกับพื้นนะครับ จิ้งเรา อย่างนี้นะแต่งตัวจะอย่างนัก
ถ่ายรูปหนาจริงเด้อ ฮะ ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ดนตรีพร้อมเลยนะครับ เช็คซาวน์นะครับ
สวัสดี52ครับผม52ท่านนะครับงานเองนี่จัดได้ดีมากค่ะครับผม
ให้กับ
ครับ ฮะ
เวทีให้กับนักดนตรีนะครับพร้อมนักร้องนะครับสร้างความบันเทิงนะครับให้กับ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมรับประทานอาหารในวันนี้นะครับ มาเป็นสักขีพยานรัก ให้กับ คู่บ่าวสาวทั้งสองคน
ที่55ท่านนะครับผม
มาแย่เวียเทวาดา happy happy ยินดีนะครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วอันจะถ่ายรูปเลยเด้อ
ให้กับคู่บ่าวสาวทั้งสองคนนะ
เออ
เพื่อนเอาจะถ่ายรูปเลยเจ้าบ่าวเจ้าสาวละ
ครับ
เออแต่กันใจอ่อนจ้าจ้าจ้า
กันแล้วๆละ ครับ
สิริมงคล น้องพลายงามเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูปเอาแนวครับแนยุ่ง
ครับครับครับ
เออ มึงจะเดินดังไหน
จานหนึ่งแล้วครับ
จะตอนเนาะ
ครับจานแล้วจานแล้ว
จะเบียร์จะจะเบียร์จะเบียร์
ฮะ จา
<laughs>
ไอ้
การลดล็อกหล่อบุแล้ว
แซมบ่แซมมั่งบ่
เออแซม บึนกับ เบียร์นะ เดี๋ยวลวงอังกฤษนอร์เวย์
โอ้บึนไปเตรียมเบื่อแล้วนี่
เขาทรายอยู่ บึนบาแล้ว
สวัสดีพี่เปิ้ลนะครับรอบสองนะครับ
<laughs> ตอนนี้แซม
นะครับเรียนเชิญนะครับญาตินะครับทางนะครับคุณครูวีรวัฒน์นะครับคุณลุงนะครับผอ.สมศักดิ์สิริมาศนะครับเรียนเชิญนะครับ
ทรายกูอังกฤษตอนนี้กูนอร์เวย์ เชื้อสายเขมร คุยแว่ให้บึนเปิดพลังนะ
คุณลุงทองลื่น
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่เปิ้ลนะครับคุณแม่เอ๋ยนะครับผม
นาม เขต คุณป้าพาเทพวงศ์
คุณนครนะครับผม
นะครับเรียนเชิญ
รอบสองนะครับวันนี้ไลฟ์สดให้ชมนะครับผม
สิบเอกณรงค์ชัยคุณวาสนาเพียวกุลนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ เหนียวคุณ คุณ อัญจลียาพร
ครับ
คนดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ครับผม
ไม่นะครับอด
เขา เป็น FC เป็น FC ช้าง
วาวนะครับ
ครับ
อาจารย์ทรายมาให้นะครับเรียนเชิญนะครับผูกแขนแล้วก็เรียนเชิญนะครับ
เมื่อเช้าดู200 กว่า ครับ
ที่โต๊ะนะครับรับประทานอาหารนะครับ
ผมเคยตามถ่ายบัวบานเขาจ้างให้ไปถ่ายเคยถ่ายอยู่ครั้งหนึ่ง
เครื่อง นักดนตรีพร้อมนะครับ check sound เลยนะครับเริ่มบรรเลงเลยนะ
โอ้ยถ่ายลงอะไรครับนี่
เคยตามถ่ายบัวบานรู้จักบัวบาน
อ๋อ รู้ครับ
ครับ
เป็นญาติกันอยู่
อ๋อหมายถึงว่าเจ้าของหรือช้างเป็นญาติกัน
เจ้าของ
เจ้าของเป็นญาติกัน ไอ้สิงห์กับเสือสิงห์กับ
ครับครับ ครับพี่เปิ้ลสวัสดีครับผม
คุณคณิษฐาดวงเกตนะครับเรียนเชิญนะคูรับ
ตอนนี้นะครับ เรามาด ประเพณีนะครับ
คุณกาญจนาสิริมาศนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
งานแต่งของชาวสุรินทร์นะครับ กับเขยฝรั่งนะครับผม วันนี้นะครับ
คุณป้าพานิสัยกล้านะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับ ฝั่ง คุณครูวีรวัฒน์สิริมาศนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
นะครับตอนนี้ช้างของเราก็ยืนรอแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ให้บริการ แม่ๆมาถ่ายภาพกันนะครับผมก็ถ่ายไปเยอะบ้างแล้วครับวันนี้ก็
ไม่ต้องรีบนะครับ
ยังรอแค่ช่วงเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนาะ เพราะว่าอยู่ในพิธีอยู่ครับผมเดี๋ยวถ่ายภาพเสร็จก็ เราก็ เดินทางกลับนะครับผม
คุณป้าภาคคงวง นะครับของครอบครัว วันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะครับให้กับคู่บ่าวสาว
อากาศสบายดีเนาะใช่ครับผม อากาศสบายดีเดี๋ยวเราไปดู
ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ
บรรยากาศด้านในกันหน่อยนะครับ วันนี้ก็มีทางด้านรถแห่นะครับผม รถแห่คณะอะไรเนาะนี่
นะครับก็
นะครับ
หลังจากที่เสร็จทรายนะครับผูกแขนแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับบางคนบางท่านบึนซ่อมนะครับก็ร่วมรับประทานอาหารนะครับที่โต๊ะนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ชาวต่างชาติ สวัสดี 58ท่านนะครับ
กาวโต๊ะเต็มโต๊ะนะครับก็ทางนะครับ เจ้าที่ระดิเสิร์ฟอาหารนะครับ ถือว่า พ่อแม่พี่น้อง
รถแห่ก็จะบรรเลงเพลงให้ฟังนะครับผมสวัสดีคุณแม่ทิติภานะครับ
ไม่เลย ไม่อยากมันผู้ใหญ่ว้าว
วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับผม
ผู้ใหญ่ว้าวรู้ตั้งแต่นะครับตั้งแต่เช้า
สวัสดีครับ
นะครับ ไม่มาเต็มที่แล้ว
ภาพชัดไหมครับผมภาพชัดเสียงชัดไหมครับ
นะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ยังไม่ผูกแขนครับเรียนเชิญเลยนะครับถ่ายรูปนะครับกับคู่บ่าวสาวก่อนนะครับ
ชัดแจ๋วจ้าโอ้เน็ตเขาดีจริงๆเนาะ
เจ้าสาวยังไม่ได้คู่กับช้าง
ที่ไทยนะอาเจียงอ่ะ
ถ่ายรูปด้านหลังก่อน background ก่อน
ตอนนี้โอเค
คุณพ่อคุณแม่นะครับ ได้
จีไทยนะอาเจียงเด้อครับภาษาง่วงวัน
เดี๋ยว
ไทยนะอาเจียง
ก่อน
อ๋อได้ได้ได้ ได้ได้ได้ครับ พอไหม ทานอาหารกันหรือยังคะ
เอาพ่อกับแม่ก่อนนะ
อ๋อทานแล้วครับผม
นะครับเรียนเชิญนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับถ่ายรูป
ครับสวัสดีครับสวัสดี59ท่านนะครับ นี่คือพ่อแม่ของเจ้าสาวนะครับผม
น้องน้ำนะครับตามนะครับ คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าชายลูกยุ่ง ผู้ใหญ่ว่าภาษาอังกฤษว่าบังเกิด
ได้ลูกเขยฝรั่งนะครับชาวอังกฤษ
จะถ่ายรูปก่อนนะครับ
บอกว่าได้ลูกเขยชาวต่างชาติสองคนแล้วครับผม
ให้คุณพ่อคุณแม่มาถ่ายรูปก่อน
นะสมาย
ยิ้ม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 คุณพ่อคุณแม่
โอเค วิดีโอนะวิดีโอ ขอ mini heart หน่อย mini heart
ครับควานช้างของเราครับ โอ้โหแข็งแกร่งมากเลยครับวันนี้ take care งานได้ดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ทั้งสองคนเลยนะครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มคุณพ่อคุณแม่
น้องปาล์มน้องจินะครับผม ก็ สุดยอดเลยละครับผม งานบริการของเราไม่ธรรมดาครับผม
ถัดไปลูกเขยนะครับไหว้นะครับ
ไม่ธรรมดา
ของชำร่วยนะครับให้กับ คุณพ่อคุณแม่ ลูกเขยไหว้นะครับ มองกล้องมองกล้อง
อันนี้ใครเนาะนี่
มองกล้องมองกล้อง
น้องโอปอหรือเปล่าครับ โอ้อย่าเปลี่ยนบ่อยละหน้าโปรไฟล์เนี่ยจำไม่ได้
มอง
ครับผม สวัสดีครับคุณแม่ธิติภานะครับ
ยิ้ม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  ต่อไปเรียนเชิญ เรียนเชิญ
โอ้ยังเสียดายยังเสียดาย นี่น่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ทาง เจ้าบ่าวนะครับผม ญาติผู้ใหญ่ทางเจ้าบ่าวนะครับ คุณพ่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม
One two three smile mini heart mini heart
ภาพสวยไหมครับแม่แม่ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
ชีมัม ชี ชี พอย
สวยงามออกสื่อทั่วโลกครับผม ออกสื่อทั่วโลกนะครับ ดีดีดี
Thank you.
ต่อไปนะครับ เจ้าสาวนะครับ มอบ ให้กับพ่อแม่นะครับฝั่งเจ้าบ่าว มอบ
Look camera, look camera. Dad, look camera, please. โอเค
ยิ้มครับสมาย
ดนตรีนะครับพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะครับ
สวยงามสวยมากค่ะครับผม
ทางนี้เสร็จแล้วนะครับ
ยังคุยกันนะครับ
Oh, thank you. Thank you so much.
อันนี้แค่ให้นั่นแฟนเรา โอเค
จะถ่ายรูปหน่อยเจ๊ง
ถ่ายรูปนะ
อันว่าหัวใจกันอยู่ครับ
เดี๋ยว
ให้ช้างทำหัวใจให้
กลับกี่โมง
ก็ก่อนเที่ยงเลยนะครับ
โอเคโอเค
ครับ
ไปแล้วใช่ไหมเที่ยงก็ไปแล้วใช่ไหม
นี่แหละครับเสร็จนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับผมครับ เดี๋ยวผมทำซุ้มประตูให้สวยๆเนาะ ให้เจ้าสาว ตรงหน้าป้ายเลยครับ หน้าป้ายเลยจ้ะ พ่อแม่ไม่เข้ามาด้วยเหรอครับพ่อแม่เข้าด้วยไหม เรียกพ่อเรียกแม่เข้าด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวมายืนตรงนี้นะครับ